สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุภูสุคน Poona USA Channel นะคะ วันนี้เรามาทำบุญกันนะคะ หลังจากที่เอาบุญมาฝากพี่ๆน้องๆแล้ว วันนี้พี่ต่อยเขาจะพาไปเลาะ ไปเลาะบ้านใครนะบ้านพี่คนไทยใช่ไหมพี่
บ้านคุณถมที่วาริโก
บ้านพี่ถมที่วาริโกวาริโก นี่ไปกับพี่พี่ต่อย พี่ต่อยนะคะ อายุเอ่อสิบเก้าปีนะคะ
อืม
เออแล้วก็ไปไปกับแม่แม่
แม่ก็สิบเก้า
แม่ก็สิบเก้าเหมือนกัน แม่อยู่ข้างหลังนนอายุสิบเก้านะสาววัยรุ่นทั้งนั้นเลย
สาวน้อย
เออ สาวน้อยสาวสาวสำน้อยทั้งนั้นเลย
เออสาวสำน้อย
เออสาวเคยสาวเคยผ่านสำน้อยมาแล้ว <laughs> เนี่ยเรากำลังจะไปกัน เรายังไม่เคยไปเดี๋ยวพี่ต่อยเขาไปมาหลายครั้งแล้ว
เมื่อก่อนแม่ไปได้ตอนนี้เดี๋ยวแม่ไม่ได้ไปนานแม่จำไม่ได้
ใช่ไหมเดี๋ยว
แม่
ขาลูก
เดี๋ยวเราจะไปเดี๋ยวมาดูเส้น
จะ จะว่าจะชวน
ก็มีมะเขืออะไร
ทางกันจะไปถึงไหน
ปลาทูวันนี้ตัวน้อยเนาะแม่แต่ได้มาตัวน้อยๆข้าวที่แล้วแต่ไปวันละหกสิบสองอะมันไม่มีตัวตัวมันไม่โต
เดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วปลาทูหน้างอมจะมีอย่างนี้
ทูน่างออร่อยนะ
หน้างอแหละแต่มันตัวเล็กนะแม่
ไม่ใช่มันตัวเมียเดี๋ยวนี้เขาไม่เอาตัวใหญ่มาแล้ว
เลอ
มันแล้วเขาไม่ยอมเขาไม่ออกให้เรา
เขาบอกว่าปลาทูหน้างอตัวเล็กๆนี่อร่อยกว่าปลาทูตัวใหญ่ๆ
มันมัน
อืมมันมันมันอร่อย เขาบอกเลือกซื้อปลาทูต้องเลือกแบบนี้ จะไปซื้อตัวใหญ่ไม่อร่อย
เหรอ
ต้องซื้อหน้างอแบบนี้
อ้าว แล้วเราก็พี่ได้มามีแต่ตัวเล็ก
เนื้ออร่อยอร่อยวันเนี้ย
เนื้ออร่อย
ๆเลอแต่แต่ได้กินตรงท้องมันตรงคำเดียวตรงที่
เอา แม่แม่เอามานิดนึงแล้วแม่ก็กินสองหัวหมดเลย
เหรอ
นั่นแหละเขาเรียกว่าปลาทูหน้างอแล้วมันอร่อยมัน
โอ้
แล้วงอ
ตัวเล็ก
ต่อยก็
จะทอดง่ายๆนะแม่
ใช่ เออ
เอา
ปูแม่แม่ไปแม่ไปอยู่เมืองไทยนะลูกเนาะขายขายนับเป็นหัววันอ่ะ
อ่า
ขายนับเป็นหัว
เอ้ยลาตินซูเปอร์มาร์เก็ต
เนี่ย
อ่า
ไม่ทำไมไม่คุยกันก่อนก่อนจะขายอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ฮะ ทำไมเขาไม่คุยกันก่อนผัวเมียก่อนเขาจะขายอ่ะ
เอาเอากับกับผัวผัวขายใส่ถุงใส่ถุงมาแล้วก็มาให้ธรรมดาเขาไม่ได้ขายแล้วเขาให้คนอื่นไงให้เป็นคนอื่นไปให้แมว
อืม
เขาซื้อสามบาทหลังเมียขึ้นยี่สิบบาท
อ๋อ กี่บาท
ยี่สิบบาทน้องก็ไปซื้อให้กิน กลับมาบ้านข้าวร้อนๆเนาะโอ้โห หลานสาวก็ตำน้ำพริกเออเออเออ เหมือนกับน้ำพริกซีฟู้ดแล้วก็ตำอร่อยไอ้เก๋อะ อาตะไพอะ เล็กอะ
ตลก น้องบอกว่า วัน ให้ให้ทำตัวย่อวันเกิดอันนี้ก็บอกมีมีคอมีคอใครก็ใครก็ใส่แต่มีคอ
กันค่ะมาฟังตลกกัน
ใช่ใช่มันมีอะไรใส่เข้าไปว่ามันเกิดแค่มีคอ
ว่าฟ้าวกันเบิดทำไมล่ะก็เลี้ยวไปทรีโอวันก็สบายกว่า
บอกกันบอก นี่ในทรีวัน
ก็เลี้ยวขวาไปดิ
No three o one ต้องเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาทีโอวันไปก็ไปเรียนคอสเวย์มันก็ใกล้กว่ากัน
no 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 แต่จะไปนี่แต่จะตรงไปนู่นแต่จะไปออกฟอกกันเบิร์กแล้ว pick up sixty
โอ้ย้อนไปทำไมโน่นอีกเล่า
แม่ไปถูกกับบ้านคุณถมอ่ะ
ถูกดิ
อ๋อบอกไปนี่นะเลี้ยวขวาทีวันนะ
เออเลี้ยวขวา
อ๋อ ไปน่าจะมีอีหันน่าจะ
เอาจะจะไปเออนี่เนี่ยเนี่ยเลี้ยวขวานี่เนี่ย ไปเลย
ไปคอสเวย์เหรอ
เออเราไปคอสเวย์ตรงไปเลย แล้วออกกงไปเลยไปตรงเลี้ยวโน่นเลี้ยวนี่
แล้วไปออกวาริโกเลยเหรอ
เออเดี๋ยวนะแล้วจะบอกให้
นี่คนมาอยู่ที่นี่นานเขาหลงจนเขาลืม
ไม่นี่นี่ถิ่นยายแอน
นี่ถิ่นยายแอน
ไม่ใช่ถิ่นยายต่อย
ต้องถามยายแอนยายแอนไปบ่อย
เย้นานไม่ออกเขียนไม่ได้แอนไปทั่ว ก็เขียนหนังสือมาให้ตามตัวปูแม่ไปถูกกับไปวิ่งแม่ยังไปได้อะ
โอ้
จริงๆแม่อยู่วอชิงแม่แม่อยู่เอ่อฟอร์ดนิกฟอร์ดไมล์อ่ะ แม่ไปเอ่อแมริแลนด์ได้ไปโน่นได้อะไปตาม
ยอม ยอมรับนะคนไอ้ป้ารุ่นรุ่นใหญ่สมัยก่อนเนี่ยหนังสือส่วนมากไม่ก็ได้กันหรอกแต่ว่าไปกันเก่งมาก
อ๋อ
เอาแต่ตัวย่อแค่นั้นเยอะคนเนี้ย
ก็เหมือนเดือนมีเดือนมีนาคมไงมีคอ
ไปกันได้อะ อืมมีนอน่ะเห็นไหม
มีคอ
เห็นคนอื่นเขามีนอตัวเองก็เลยมีหอซะด้วยด้วย
มีนาคม มีตัวเองก็เลยใส่มีหอ
อืม
แม่ยังไม่เลี้ยวนะ
ตรงไปเลย
โอเค
ตรงไปเลย
คอสเวย์
เลี้ยวคอถามหนูหนูจะเอาเนื้องัวหรือหรือเอาเนื้อควาย
<laughs> ถ้าไปถ้าไปอ่ะ
เออ
seventy-five นี้เราจะไปโอคาล่าและกับเนโพใช่ไหมคะ
เออ
แต่ถ้าเราตรงไปเลยเราจะไป
ไปคนละทาง เนเบิลไปทางหนึ่งโอคาร่าไปอีกทางหนึ่ง
แต่ถ้าเราไปตรงนี้เราจะไปบัตมา
ไปไปคอสเวย์
ไปคอสเวย์
เบนแอนเบนดอน
เดี๋ยวเราไปออกนู่นกันแล้วเราไปเนโบกันได้เราไปออกนู่นสตูสเวนติไฟนู่น
เรนดอน หนู
ตอนนี้ตอนข้างหน้าไฟหน้าเนี่ยเราเลี้ยวซ้ายเราตรงไปเลย
จ้า
หนูไปอ่าจูปิเตอร์มาหนูก็ไปหกสิบนะพี่
เออ
ไม่ต้องย้ายไปดูหรอกอันนี้เนี่ยไปนี่เนี่ยไวกว่า
หนูไปหกสิบแล้วก็ไปเข้า ninety-five
อ่า
แล้วก็ตรงเลย ninety-five
อ่าไป
ตอนนี้นะคะเรามาที่ถนนอะไรนะแม่นี่ถนนอะไรคะ
เออคอสเวย์
คอสเวย์
อันนี้คือคอสเวย์นะคะ
ไปอีกเมืองหนึ่งไปสู่เมืองแบรนดอน
อันนี้จากคอสเวย์จะไปแบรนดอน
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีเวลาก็ไปอยู่เส้นกลางน่ะ
จ้า
แล้วเราจะได้ตรงไปเลยไม่ต้องเลี้ยวไม่ต้องไปเลี้ยวตรงไหนแล้วจะบอกว่าตรงไหน ถ้าจำไม่ผิดนะ คุณต่อยก็ต้องรู้มั่งละ
เส้นนี้เส้นนี้ไม่เคยรู้หรอกแม่เส้นนี้ไม่เคยรู้
ออกจากนี้ไปถึงโน่นแล้ว ไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวไปเส้นแล้วคุณต่อยก็รู้ร้องอ๋อ อย่างนี้นะมันใกล้กว่า
นั่งดูนะคะ
วันนี้วันวันนี้วันพฤหัสรถมันเยอะ
อายุ อายุเจ็ดสิบแปดขับรถนะคะยังกับวัยรุ่นนะคะ ซิ่งมาก
อืมสาวน้อยไง
สาวน้อยจริงๆ ถ้าข้างนอกนี้จะดูไม่ออกเลยนะว่าเป็นสาวเป็นสาวอายุเจ็ดสิบแปดขับรถ คิดว่าอายุสิบเก้ายี่สิบนะคะขับรถเนี่ย
ลูกปูแม่แปดสิบเจ็ดแม่ยังขับอยู่เลยลูก
แม่แปดสิบเจ็ดเหรอ
จ้า
ยังขับกันอยู่
จุจุไลวันที่หกแม่แปดสิบเจ็ดลูกหนู
โอ้โห นี่ดูเนี่ยค่ะแปดสิบเจ็ดยังขับรถกันอยู่เมืองไทยไม่มีแล้วนะคะแปดสิบเจ็ดนะ ลืมแล้วค่ะ
July วันที่หกในเดือนหน้าเนี่ยกออะไรกออะไรนะ
โอ้โห จะเก้าสิบแล้วนะคะ นี่ดูสิ
อืม
เออดูสิ โอ้ God bless you.
เลี้ยงสามีสามีอ่ะมันเป็นความจำเสื่อมอ่ะ ป๋าเป็นมาแปดป๋าเป็นมาแปดปีแล้วไม่รู้
ว้าว
จนว่าไปเช็คแชทได้ registered nurse อ่ะ
คือว่าอยู่อย่างนี้
อยู่เมืองนอกนี่เราต้องช่วยตัวเอง
เราต้องช่วยตัวเองตนเป็นที่พึ่งแห่งตนแล้วเรา
ถูก
ใช่
ก็ถึงอายุ
ต้อง
เราก็อายุยืนเพราะอะไรเพราะว่าเราต้องช่วยตัวเอง
นี่ไงเออ ปู
ใช่จ๋า
นี่ไงลูกแม่ไปเช็คแชทมาได้แม่ registered nurse มานี่ไง
โอ้ว้าว
เป็นพยาบาลของสามีได้เห็นไหมลูกเนี่ย
ว้าว
เนี่ยเห็นไหมทหารก็ให้เลยเนี่ยไปเช็คแชทน่ะ ยาตัวไหนกูรู้มันหมดน่ะ
เออนอกเลยนะน่ะเออ
เพราะว่าเราเราชินใช่ไหมคุณต่อย
อ่าฮะ
เราชินกับยาใช่ไหมล่ะ
เส้นนี้เส้นเจ็ดห้า
ดูนะนี่หนูผ่านไปเสร็จเจ็ดห้า
ข้ามเส้น
ข้ามไปเมื่อกี้อ่ะ
ข้าม
ตอนนี้โกงไปเลยไปไม่ต้องเลี้ยวตรงไหนตรงไปโดไปเลย
อันนี้
ต้อยนึกภาพออกแล้วล่ะแม่
สถานที่ช้อปปิ้ง
ถึงไหมนะ
คิดว่านึกภาพออกแล้วมันออกตรงไหน
เลยยังไม่
ไปออกข้างๆบ้านเขานั่นแหละใช่ไหม
เลยไปแล้วก็ออกเลี้ยวก็ถึงบ้านเขา
อือฮึ นั่นไงแม่สตาร์บัค
แล้วแม่แม่จ่ายเป็นปีละเป็นพันๆเลยสตาร์บัคเนี่ย
แต่ต้อยอยู่เลนในเลนในซะแล้วใช่
เรนนี้เลยไม่ต้อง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 
แต่ว่าไอ้ Panera Bread เนี่ยไม่กินเลยกาแฟไม่อร่อย
แต่อาหารแพงที่เป่งเลย แค่นั้นแหละเบรดเนี่ย
อืมที่ไหนก็เหมือนกันแหละ
เดี๋ยวนี้ฉัน
มันแพงกว่าที่อื่น
นี่
กินกินกลางวันก็สามสิบเหรียญสองคนสามสิบกว่าเหรียญแล้วเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนยังไม่ถึงเมื่อก่อนสิบแปดสิบเก้าบาทกินกินได้เดี๋ยวนี้สามสิบ
อืมฮึ ก็ถึงบอกไงสมัยก่อน เค เอฟ ซี เนี่ย มีสิบบาท
อืม
มีสิบเหรียญก็กินได้ ทุกวันนี้ถ้าไม่สามสิบขึ้นนะคะ
ไม่ได้ เอ้ย
กินไม่ได้แล้วนะคะ เค เอฟ ซี เขาถึงบอกหนูเล่าให้พี่ฟังอ่ะโอ้
ก็ ก็ที่
วันไหน
ที่พี่ซื้อมาอาหารอิตาเลียนตกปกติสิบเจ็ดสิบแปดบาทเดี๋ยวนี้ตั้งสามสิบ
อือฮึ แล้วท่านก็ แล้วท่านก็ไม่ฉันด้วย เยอะด้วยฉันนิดเดียวเอง
นั่น กันนิดเดียว
อ่า สมัยก่อนนะบอกโห ชีวิตยอดแย่มากเลย วันนี้ไปกินเบอร์เกอร์ ไปกินเบอร์เกอร์คิง ไปกินเอ่อ Chick-fil-A
โอ้เมื่อก่อนแม็กแม็กดาน่านี่ไปกับพี่อังกฤษนะสองคนห้าเหรียญ่
ใช
ปองละเหรียญเก้าเก้า
อืม
เขาบอกโอ้โห ชีวิตแย่มากเลยวันนี้ตกอับนะคะ ไปกินเบอร์เกอร์คิง ไปกินเอ่อ
ยังไม่ได้ไม่มีเงินกินไม่ได้ค่ะ
ทุกวันนี้นะคะ อย่าว่าเลยนะคะ ถ้าคุณไม่มีสามสิบเหรียญขึ้น คุณไม่มีปัญญากิน เค เอฟ ซีหรือว่าเบอร์เกอร์คิงแมคโดนัลล์นะคะ
ใช่ ใช่ใช่
ทำอะไรก็ไม่ได้หนูทำอะไรก็ไม่ได้
เดี๋ยวนี้ ใช
ตอน่นั้นปีหนึ่งเต็มๆกินเนื้อไม่สบายผอมแห้งลงเลยก็ต้องไปกินแฮมเบอร์เกอร์สิบห้าเซนไงล่ะ fifteen cent ไง
โอ้เมื่อก่อนเนาะ
ใช่
แฮมเบอร์เกอร์
fifty cent นะแม่เนาะ regular burger
fifteen cent มาตอน nineteen seventy-two อ่ะ โอ้โหหนู แม่ก็ไม่กินก็ไม่ได้นะโอ้แม่กินปีแม่ไม่สบายนะแม่ต้องขอออกลาออกอ่ะ
ไปกับพี่สมจิตไปไหนมาไหนนะน้องนาเออน้อง Poona อ่าเฟรนช์ฟราย large order อันหนึ่งแล้วก็แฮมเบอร์เกอร์คนละอัน
อือหือ
เออแม่สมจิตกินชีสเบอร์เกอร์คนละอันอิ่มแล้วค่ะน้ำด้วย
อือหือ ใช่
เออเฟรนช์ฟรายก็ fifteen cent แฮมเบอร์เกอร์ก็
ไม่
ใช่
ไม่ ถึงสิบเหรียญ
fifteen cent
เออห้าเหรียญสองคน
สามสิบตังค์หนู
โอ้โหมะม่วงเยอะมากแถวนี้ ต้นมะม่วงเพียบเลย
แน่แถวบ้านไอแอมมาทางนี้ป่ะนะ
แอร์มันอยู่ฝ่ายนี้
ฮะ
อยู่ข้างซ้าย
โอ้โหหมู่บ้านแถวนี้น่าอยู่นะ
นี่แหละนี่แหละเส้นขาวใช่แล้วใช่แล้วแม่ใช่แล้วเออ
อันนี้เหรอ
หมู่บ้านแถวนี้น่าอยู่นะเนี่ย
นี่มาเลี้ยวเข้าบ้านเขานะ
เนี่ยเส้นขาวบ้านเรา
อ๋อก็อยู่แถว
เหรอ
อ๋อเส้นนี้ตรงไปออก Causeway เลยโอ้โอเค
อ๋อ
I see
มันก็ไม่ไกลนี่พี่ต่อย
เออพี่พี่ไม่เคยมาเส้นนี้แต่มาถึงตรงนี้รู้แล้วว่าเป็นอะไร
วาริโกอ๋อแกอยู่วาริโกมันก็ไม่ไกลเนาะ มันก็ไม่ไกลจากวัดเท่าไหร่นี่คะพี่ เรามายังไม่ถึงยี่สิบนาทีเลยเนี่ย
เออ ใช่ แล้วแล้วแล้วไม่ค่อยมีไฟแดงเยอะด้วย
แล้วบ้านแถวนี้เนาะที่เขาเยอะจังเลย
ลองเออนี่ไปดูบ้านคุณตกมายิ่งที่เยอะ
โอ้โหที่เยอะมากเลยค่ะแถวนี้ เบลลี่ เบลลี่
แม่บอกหนูมาไกลกว่าหนูจะไปซิตี้อ่ะ
เออนั่นแหละแต่แต่ก็ไม่
เดี๋ยวไปหนูหนูกลับ
แม่ต่อยก็มาแต่ทางโน้นแล้วเพราะต่อยมาไกลไง
หนูเวลาหนูกลับไปนะเดี๋ยวหนูไปแวะ Korea ได้หนูไปไอ้นั่นน่ะ หนูไปไอ้ คิงอ่ะหนูเลี้ยวตรงคิงอ่ะหนู
โอ้
เออเลี้ยวตรงคิงหนูก็ไปร้านโคเรียได้เลยลูก
โอ
แต่ว่าอย่าไปอ้ย่าเพิ่งไปอ่ะไว้ไปวัน
ต้นมะม่วงเยอะมาก นี่เหรอพี่
นี่แหละ
บ้านแกหลังนี้เหรอคะ
ตรงนี้แหละ
อ๋อ
สวยงามนี่เขาปูเองนะเนี่ย
สวยงาม
สามีเขาปูเองนะคะ
นี่ค่ะมาถึงแล้วนะคะ
อามีก็มี
บ้านแกก็ หนูก็คิดว่าแกอยู่ในป่าในดง
หนู
น้อง
ที่ไหนได้อยู่ในหมู่บ้านนี่เอง
อยู่ในเมือง
มาถึงแล้วนะคะคลิปนี้นะคะเอาไว้แค่นี้นะคะเพราะว่าเราจะต้องถ่ายยาวนะคะตอนนี้เรามาถึงบ้านคนไทยแล้วนะคะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ
เดี๋ยวเพื่อน
เดี๋ยวเจอกัน
พี่ต่อยแม่แม่เอากระเป๋าไปนะ
อีพีหน้านะคะโอเคนะคะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวต่อยต่อยล็อกรถแม่